หนิงก็ไม่อยากอยู่กับคุณเหมือนกันค่ะ
ผมให้เขากลับไปอยู่ที่บ้านครับแม่ นิงเขาไม่ได้มีผมเป็นผัวคนเดียวแล้วครับแม่ นิงเขามีชู้
คนจนก็กินแต่ผักอย่างนี้แหละนะ หมูเนื้อไก่อะมันแพง คงไม่มีปัญญาได้กินหรอก
ได้ยังกาแฟ
ได้แล้วครับสักครู่นะครับ
นี่ครับกาแฟที่สั่งครับ เออป้า
หืม
ไอเอกมันเลิกกับไอ้วาทำไมอ่ะ
ไอ้เอกนะมันไม่อยากจะเลิกกับไอ้วาไม่อยากจะหย่ากับไอ้วาหรอกแต่มันก็ต้องเชื่อแม่มัน
เออ อ้าว
ไอ้วาเนี่ยมันจน
อื
แม่มันก็เลยรังเกียจไม่ชอบ
ม อืม
แต่ก็น่าเห็นใจเด็กสองคนนี่นะมันรักกันดี
เออฉันก็เห็นมันรักกันนะ
เออก็แม่มันนั่นแหละแม่ไอ้เอกมันไม่ชอบมันรังเกียจคนจน
โอ้มีอย่างนี้อีก
เออ
จนแต่ขยันนะมันดีนะป้า
อืมก็นั่นน่ะสิ
ดีกว่ารวยแล้วขี้เกียจอีก
อืม
ขยันยังไงอ่ะมันก็ไม่อดตายหรอก
อืม
มันจืดมากเลยวันเนี้ย ยังไงป้าเลี้ยงฉันนะ
ตลอดเลยทุกครั้งเลย
เอาวะมาซื้ออะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ เรามาซื้อผักไปทำอาหารจ้ะ
คนจนก็กินแต่ผักอย่างนี้แหละนะ หมูเนื้อไก่อะมันแพง คงไม่มีปัญญาได้กินหรอก
แม่ทำไมพูดแบบนี้ล่ะครับ
แล้วทำไมฉันจะพูดไม่ได้ ก็มันเป็นเรื่องจริงนี่นา ถ้าแกอยู่กับมันเนี่ย แกก็จะได้กินผักอย่างนี้แหละ แม่นะหวังดีกับแกนะ ถึงได้ให้แกเลิกกับมัน ไปไปไปมันสาย
นี่ เมื่อวานเนี่ยนะฉันเห็นยายพรน่ะแม่เอกอ่ะไม่รู้มันมากับใครเดินเข้าตลาดหน้าตาดีดีสวยสวย
อืม
นี่ คนน่ะนะเห็นไหว้กันทั่วตลาดไปหมดเลย
อ๋อสงสัยว่าที่ลูกสะใภ้คนใหม่ของเขานั่นแหละ
อ่า
ลูกคนรวยไง
อืม
ยายพรนี่ก็แปลกนะ
อืม
คนที่ไม่รักกันไม่ให้แต่งงานกัน
อืม
แต่อีกคนที่รักกันนี่ดิไม่ยอมให้อยู่ด้วยกัน
ว่างั้นเนี่ย
อืม
เออ แต่ก็เป็นที่ไอ้เอกนั่นแหละ ถ้ามันไม่เชื่อแม่มันนะมันก็ไม่ต้องเลิกกับไอ้วา ว่าไหม อืม
ถึงว่าสิแต่มันก็น่าลำบากใจแหละมั้ง
อืม
เพราะไอ้นั่นก็แม่ไอ้นี่ก็เมีย
อืม อืม อืม
ยายพรนี่ก็พิลึกคนเนาะ
อืม
ยายพรนี่ชอบบังคับขู่เข็ญลูกนะ
อ้าวเอก เมียแกยังไม่ตื่นอีกเหรอเนี่ย
สงสัยยังไม่ตื่นเลยครับแม่
นอนตื่นสายแบบเนี้ยจะไปทำมาหากินอะไรทันเขาเนี่ย วันๆเอาแต่แต่งตัวนั่งกินนอนกินให้ผัวเลี้ยง
แล้วยังไงเหรอแม่ ก็หนูมีผัวนี่ผัวก็ต้องเลี้ยงหนูสิมันก็ถูกแล้ว ตั้งแต่พ่อแม่เลี้ยงหนูมา เขาไม่เคยให้หนูมาทำอะไรแบบนี้เลยนะ นี่ แล้วก็ไม่ต้องบอกให้หนูทำด้วยนะคะเพราะว่าหนูไม่ทำ จะออกไปข้างนอกนะนัดเพื่อนไว้อะ
เจ้านี้ก็อร่อยนะ
ครับอร่อยมากครับแม่
กินเยอะๆวันนี้วันหยุดก็ถือว่าพักผ่อนนะลูกเนาะ
ครับ
อ้าว เก็บเสื้อผ้าไปไหนเหรอหนิง
ผมให้เขากลับไปอยู่ที่บ้านครับแม่ นิงเขาไม่ได้มีผมเป็นผัวคนเดียวแล้วหรอกครับแม่ นิงเขามีชู้ แอบสวมเขาให้ผม แล้วใจผมอยู่กับเขาได้ยังไงครับ
หนิงก็ไม่อยากอยู่กับคุณเหมือนกันค่ะ ทั้งโง่ทั้งซื่อขนาดเนี้ย และรสชาติก็ไม่มีด้วยนะ
เป็นไงบ้างครับแม่ ลูกสะใภ้คนโปรด คนสวย คนรวยของคุณแม่ครับ คนที่แม่ชอบนักชอบหนา ผมขอนะครับ ต่อไปนี้อย่าหาเมียให้ผมอีกเลยนะครับ ผมต้องหย่ากับเมียดีๆอย่างวาครับ ก็เพราะแม่ไม่ชอบ
แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่มองคนผิดไป และแม่ไปดูคนที่ฐานะนะจ๊ะ